สวัสดีครับ ผมนายสิรภัทร เดือนดาวนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ในประเทศไทยเหตุการณ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หรือวันมหาวิปโยค หรือวันมหาปิตินะครับ เป็นเหตุการณ์ปราบปรามผู้ประท้วงบริเวณพระราชวังและถนนราชดำเนินอย่างรุนแรง โดยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิตติขจร จนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน บาดเจ็บกว่า แปดร้อย คน และมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก การประท้วงนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุหลายประการ คือประเทศไทยได้อยู่ใต้ระบอบเผด็จการทหารมาเกือบ สิบห้า ปี ตั้งแต่สมัยจอมพลสหัส รัตนรัตน์ ประกอบกับข่าวฉ้อราษฎร์บังหลวงหลายอย่างในรัฐบาล รวมทั้งรัฐประหารตัวเองในปี สองห้าหนึ่งสี่ เหตุการณ์ลักลอบล่าสัตว์ในอุทยานแห่งชาติ นำไปสู่การเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย มีการตีพิมพ์บันทึกลับจากทุ่งใหญ่ ทำให้เกิดความสนใจในหมู่ประชาชน นำไปสู่การเดินแจกใบปลิวของนิสิตนักศึกษา ในกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ หกถึงเก้า ตุลา มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถูกทหารจับกุม ซึ่งต่อมาบุคคลเหล่านี้ได้ชื่อว่า สิบสาม ขนบรัฐธรรมนูญ ทำให้เกิดประท้วงใหญ่เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สู่การเดินประท้วงในถนนราชดำเนิน โดยมีประชาชนทยอยเข้าร่วมหลายแสนคน วันที่ สิบสาม ตุลาคม รัฐบาลจอมพลถนอมประกาศรับข้อเรียกร้องของประท้วงผู้ประท้วงว่าจะร่างรัฐธรรมนูญ ทำให้ผู้ชุมนุมบางส่วนสลายตัว อย่างไรก็ดีในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ผู้ประท้วงบางส่วนเดินทางไปพระบรมราชวัง เพื่อขอพบผู้แทนพระราชสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อตกลงสลายตัวแล้ว จู่ๆก็เกิดเหตุระเบิดแถวพระราชบรมราชวัง และเริ่มการปราบปรามประท้วงอย่างรุนแรง โดยมีการระดมรถถังและเฮลิคอปเตอร์ ฝ่ายผู้ประท้วงมีผู้เข้าร่วมเพิ่มเป็นประมาณ ห้าแสนคน จนฝ่ายความมั่นคงถอยกำลังออกไป ในช่วงเย็นและในเวลา สิบเก้าจุดสิบห้า น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเผยแผ่พระราชดำรัสทางโทรทัศน์ว่ารัฐบาลทหารลาออกแล้ว หลังจากนั้นมีเหตุการณ์ปะทะกันอีกเล็กน้อยในวันที่ สิบห้า ตุลา แต่ผู้ชุมนุมสลายตัวเมื่อทราบว่าบุคคลสำคัญในรัฐในรัฐบาลที่เรียกว่า สาม ทรราช เดินทางออกนอกประเทศแล้ว หลังเหตุการณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแต่งตั้งสัญญา ธรรมศักดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นเป็นการเริ่มต้นของยุคทดลองประชาธิปไตย ที่สิ้นสุดลงด้วยเหตุการณ์ หก ตุลา รัฐประหารปี สองห้าหนึ่งเก้า ผู้เสียชีวิตได้รับยกย่องเป็นวีรบุรุษเดือนตุลา และมีแผนการก่อสร้างอนุสาวรีย์สถาน สิบสี่ ตุลา เพื่อเป็นการอนุสรณ์ แต่การก่อสร้างนั้นกว่าจะแล้วเสร็จก็ล่วงไปถึงปี สองห้าสี่หนึ่ง นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งมีบทบาทในการเมืองไทยมากขึ้นโดยสังคมมองว่าเป็นคนกลางระหว่างฝ่ายต่างๆของสังคม
I wanna run to you every night.